สวัสดีค่ะ EDIYA Coffee นะคะ วันนี้เรามีตัวเครื่องชงกาแฟมือสองมาอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นรุ่นที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ request เข้ามาอยากจะรับชมนะคะ ในส่วนของวิดีโอการใช้งานนะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ชื่อเสียงโด่งดังอันยาวนานอยู่แล้วนะคะ เป็นแบรนด์ FAEMA นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น E เก้าแปด ค่ะ สินค้าตัวนี้นะคะจะเป็นแบบหัวชง สองหัวนะคะ ใช้งานได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ตัวเครื่องนะคะมีการใช้งานนะคะเอออยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะคะ จริงๆที่ออฟฟิศนะคะ เรามีอีกหลายตัวเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราให้ดูสภาพนะคะ การใช้งานรอบๆตัวเครื่องก่อนนะคะ ตัวเครื่องถือว่ายังใหม่อยู่มากนะคะ ก็มีรอยขนแมวเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้แล้วก็อาจจะมีเป็นเอ่อบางจุดนะคะที่มีตำหนิอยู่บ้าง แต่ว่าไม่ส่งผลต่อการใช้งานนะคะ อย่างเช่นตรงนี้ค่ะ ก็จะมีลอกบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าก็อย่างที่เราบอกอะค่ะ ไม่ส่งผลต่อการใช้งานนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูรอบๆเครื่องได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวด้านข้างนะคะ ซึ่งเราเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเครื่อง Overhaul เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านบนตัวนี้นะคะ สามารถวางแก้วได้เยอะเลยนะคะ ตัวนี้วางแก้วทั้งแก้วช็อตนะคะ แล้วก็แก้ว ร้อนของทางลูกค้าได้เลย เนี่ยค่ะ อันนี้ก็อย่างที่เราบอกค่ะ มีตำหนิเล็กน้อยนะคะ เป็นรอยลอกบ้าง อันนี้ก็ตามสภาพการใช้งานค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเราจัดโปรโมชั่นขายถูกมากๆนะคะ เป็นโปรโมชั่นเซอร์ไพรส์นะคะ ในช่วงวิกฤตนะคะโคโรนานะคะ หรือว่าโควิด สิบเก้า ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะมีการสาธิตวิธีการใช้งานให้กับลูกค้าดูนะคะ